สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็พบกับ สาระดีมีสาระ นะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะ นำเสนอ นะครับเรื่องราวนะครับที่พี่น้อง ได้ถามเข้ามานะครับวันนี้ก็จะขอเสนอนะครับเรื่องราวสาระ เกี่ยวกับ เพนียด นะครับและ ความ ปลอดภัย นะครับ ของนกต่อ นะครับกับศัตรู นะครับว่าเพนียด แบบไหนนะครับป้องกัน ศัตรู นะครับได้ดี นะครับและเพนียดแบบไหน เหมาะ กับการใช้งาน นะครับอย่างไร นะครับวันนี้สาระอาจจะ เยอะนิดนึง นะครับเพราะว่าเรื่องเพนียดนี่ นะครับบางคนก็ ถามเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับสำคัญนะครับเกี่ยวกับเพนียด เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลย ครับที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ 4 เพนียดด้วยกัน 4 เพนียดนี้นะครับเป็นเพนียดที่ ท่านอาจารย์หรือว่าเซียนใหม่นะครับ ก็พอจะ รู้จัก กันเป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ใช้กันอยู่ณตอนนี้ นะครับแล้วก็แต่ละที่แต่ละทางก็จะ เรียกชื่อของเพนียดนั้นนะครับไม่เหมือนกัน นะครับผมก็จะนำเสนออยู่ 4 เพนียดนะครับหลักๆนะครับไปดูอันแรกเลยนะครับ 1 เถนกวาดลาน นะครับหรือบ้านผมเรียกว่า เพนียดซออู้ นะครับ พูดถึงเพนียด เถนกวาดลานเนี่ยครับหรือซออู้นี่นะครับ เป็นเพนียดที่ นิยมใช้ นะครับ โดยเฉพาะการ ปีนนะครับสายปีน นะครับสายปีนทุกท่านนี่นะครับจะชอบใช้ นะครับเพราะว่ามันเป็นเพนียดที่ ชานนี่ยาว นะครับชานยาว นะครับนกป่า นะครับก็จะ ไม่ กลัว เพนียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคอนของเพนียดนั้น ก็ยาวนะครับ ที่ใช้อยู่ประจำก็คือที่ผมใช้นะครับก็คือ เมตร 20นะครับซึ่งเป็นเพนียดที่ยาวมาก นะครับเหมาะกับสายปีน นะครับ ที่จะเอาไว้นะครับใส่ให้นกป่าที่ตัวที่มันเกลียด นะครับไม่ยอม เข้าเหยียบเพนียดที่ชานสั้นๆนะครับเพนียดนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เลย นะครับทีนี้เรื่องของศัตรู นะครับไม่ว่าจะเป็นนกกระปูดหรือว่าเหยี่ยว นกเขานะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ เพนียดเถนกวาดลานหรือซออู้นี่นะครับ ไม่สามารถที่จะ ป้องกัน นะครับ หรือป้องกันถือว่าเป็นเพนียดที่ป้องกัน ศัตรูได้น้อยที่สุดมากนะครับส่วนมากถ้าเข้าแล้วก็ เปอร์เซ็นต์นั้นรอดยาก นะครับเพราะว่าลักษณะการโจมตีของเหยี่ยวนะครับ จะเข้าตีที่กรงเพนียดเลยเข้าหาตัวนกเลย นะครับเพราะว่าที่ตบเพนียดนี่มันไม่ได้อยู่ตรงกรงนะครับเวลา เหยี่ยวหรือนกกระปูดนะครับวิ่งชน นะครับเพนียดก็จะลั่นนะครับก็จะไม่โดน ศัตรู นะครับฉะนั้นแล้วใครที่ เล่นเพนียดนะครับเถนกวาดลานนี่นะครับโดยเฉพาะไปต่อที่ป่านี่นะครับต้องคอยเฝ้าระวังดูให้ดี นะครับไม่งั้นนะครับ ศัตรูเนี่ยเหยี่ยวหรือว่านกกระปูดนี่ นะครับจะเข้าไปทำร้ายนกต่อได้สบายมาก นะครับฉะนั้นแล้วนะครับใครที่เล่นเถนกวาดลานเนี่ยนะครับต้องระมัดระวัง ให้ดีต้องอย่าละสายตา แต่ว่าข้อดีก็คือ คอนเพนียดนั้นยาวนะครับเหมาะสำหรับนกที่เกลียดเพนียด นะครับ จะเหยียบเร็วขึ้นหรือนกที่ไม่เคยรู้เพนียดนะครับเหยียบเร็วมากนะครับ นี่คือข้อดีนะครับของ เถนกวาดลานหรือซออู้ นะครับต่อไป 2 เพนียดตบ ครับบ้านผมนะครับเรียกว่าเพนียดตบนะครับอันนี้เป็นเพนียดโบราณ นะครับสมัยโบราณนะครับจะเป็นแบบนี้มาเลย นะครับไม่มีเถนกวาดลานนะครับไม่มีเพนียดอย่างอื่นนะครับเป็นเพนียดตบ แบบนี้ก็คือเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะครับเพนียดโบราณผม เล่นตั้งแต่เด็กมาผมก็เห็นเพนียดแบบนี้แหละครับ เป็นเพนียดต้นฉบับเลยก็ว่าได้ นะครับเหมาะ นะสำหรับ นะครับ ทั้ง เกี่ยวที่สายไฟกับปีนต้นเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเพนียดตบแบบนี้ นะครับแต่ถ้าปีนต้นนี่ เพนียด ตัวนี้นะครับ จะ ช่วย ป้องกันศัตรู ได้ดีเลยนะครับ ได้ดีเลยเพราะว่าเวลาเราขึ้นนะครับ ปีนขึ้นไปต้นไม้นี่นะครับ เราก็ เอา กิ่งไม้นะครับแซมข้างหลังนะครับให้หนาๆ นะครับแล้วก็เปิดหน้าไว้ นะครับแล้วก็ขึ้นเพนียดนะครับเพราะว่าลักษณะการตีของเหยี่ยวนกเขาหรือว่านกกระปูจะเข้าตีตรงที่มันโล่งนะครับพอนก เหยี่ยวเข้าตีปุ๊บนะครับมันก็จะโดน ตรง เพนียดตรงนี้ก็ตบลงส่วนมากนะครับนกที่ผมใส่นะครับจะรอด นะครับเพราะตัวนี้แหละครับสำคัญเลยนะครับเพนียดตบนะครับช่วยได้ นะครับช่วยได้ มากๆเลยนะครับ พวกเหยี่ยวนกเขาก็เสร็จมาหลายรายแล้ว นะครับก็เพราะเพนียดตบนี่แหละครับป้องกันได้ดีเลยนะครับ สำหรับ สายปีนนะครับ ป้องกันได้เลยนะครับบางทีเราเผลอ นะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับเหมาะนะครับเหมาะสำหรับสายปีนต้น นะครับแต่ว่าเพนียดตบ รุ่นเก่าๆนี้ก็จะสั้น นะครับจะสั้นไปหน่อย นะครับถ้าเทียบกับเถนกวาดลานนะครับเถนกวาดลานนี่เมตร 20นะครับเพนียดรุ่นเก่านี้ก็จะ ประมาณ 70 ถึง 80 เซนติเมตร นะครับแต่นี่ผมตัวนี้ที่ผม เอาให้ดูนี่คือที่ทำพิเศษนะครับ ก็คือเมตรหนึ่งพอดีเลย นะครับอันนี้จะยาวนิดนึง นะครับ ทีนี้ปัญหาก็มีอยู่ว่านะครับถ้าเพนียดตบก็คือ เวลาเราขึ้นเพนียด นะครับถ้าเราสายปีนนี่นะครับ มันจะไป ติดกิ่งไม้ด้านข้างบ้างด้านบนบ้างนะครับเพราะว่ามันยาว นะครับคนสมัยก่อนก็เลย เน้นให้มันสั้นไว้เวลาขึ้นนะครับมันจะไม่ไปติด กิ่งไม้นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อเสียของมัน นะครับแต่ข้อดีก็คือ ช่วยป้องกัน อันตรายได้ดีนะครับสำหรับ เพนียดตบ ครับต่อไปอันที่3นะครับ 3 เพนียดชานหัก ครับผมเพนียดชานหักนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเพนียดที่ ตบนะครับไม่ต่างกันเพียงแต่ว่า ชานนั้นนะครับจะไปอยู่ข้างล่าง นะครับหรือนะครับเพนียดชานหักบางรุ่นนะครับไม่มีชานข้างล่าง นะครับมีแต่ที่ตบกับตาข่ายเท่านั้น นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับว่าจะ ออกแบบอย่างไรนะครับสำหรับเพนียด ชานหักนะครับอันนี้นะครับก็ถือว่า ป้องกันศัตรูได้ดีเหมือนกับเพนียดตบ นะครับเหมาะ นะครับที่จะไป ต่อสำหรับ ห้อยเกี่ยวกับสายไฟ นะครับ ต่อสายไฟนั่นเองนะครับเหมาะ นะครับไม่ เถอะทะนะครับไม่ เป็นเพนียดที่ เหมาะนะครับที่ใช้กับสายไฟเนี่ยแหละครับใช้ดีที่สุดนะครับสำหรับปีนต้นไม้ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับแต่ไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ ปัญหาของเพนียดชานหักนะครับถ้าใส่ตามต้นไม้เนี่ยนะครับก็คือ บางทีก็ ตีพลาดบ้าง นะครับอันนี้ตบพลาดนะครับ ก็มี นะครับฉะนั้นแล้วคนที่ทำเพนียดชานหักนะครับจะต้อง กะระยะให้ดีนะครับต้องเป็นช่างที่ฝีมือพอสมควร นะครับถึงจะทำเพนียดชานหักได้ สุดยอด นะครับ ฉะนั้นแล้วเพนียดชานหักนี้ก็ถือว่า เป็นเพนียดที่ต้องละเอียดนิดนึง นะครับสำหรับช่างที่ทำเอาละครับต่อไปไปดูวันที่4 เพนียดสองชาน เพนียดสองชานนี้นะครับ ป้องกันศัตรูได้ดีมากๆเลย นะครับผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับในการ ป้องกันจากศัตรูไม่ว่าจะเป็นเหยี่ยวนกเขาหรือนกกระปูด นะครับเพราะว่า มี ที่ตบเนี่ยนะครับ สองด้านเลยนะครับช่วยป้องกันได้ดีมาก นะครับแค่เราเอาใบไม้แซมนะครับด้านข้าง นิดนึง นะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ข้างหน้าก็เปิดไว้นะครับเวลา เหยี่ยวนกเขาเข้าตีหรือนกกระปูดเข้าตีก็จะ เหมือนเพนียดตบเลยนะครับส่วนมากก็จะไม่รอด นะครับ แต่ว่า ปัญหาของเพนียดสองชานก็คือ ครับไม่เหมาะ สำหรับสายปีน นะครับ ไม่เหมาะสำหรับสายปีน เพราะว่าเวลาขึ้นปีนขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับมันมี สองชานสองหน้านี่ นะครับเวลาเราไปวางเนี่ยมันจะวางยากนิดนึง นะครับมันจะ เทอะทะนั่นเอง นะครับ เหมาะสำหรับ นะครับ เล่นกับสายไฟนะครับเกี่ยวกับสายไฟมากกว่านะครับเพนียด สองชาน นะครับ แต่ว่าเรื่องป้องกันศัตรูนี่ยกให้อันดับหนึ่งเลย นะครับสำหรับเพนียด สองชาน เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับ เรื่องของเพนียดนะครับ ที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับก็จะเสนอเกี่ยวกับชื่อของเพนียด นะครับ วิธีการ ใช้ และเหมาะกับ งาน นะครับว่าจะเป็น ปีนหรือว่าสายไฟ นะครับและ เพนียดที่ป้องกันศัตรูได้ดี นะครับก็ให้ เซียนใหม่ลองพิจารณาดูนะครับว่า ท่านจะใช้เพนียดแบบไหน นะครับ ให้ถูกกับ ลักษณะการไปต่อนก นะครับเพื่อความ สะดวก นะครับเวลาขึ้นใส่ก็จะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับแล้วก็ป้องกันศัตรูได้ดี นะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะ เป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับ มือใหม่นะครับที่จะหัดเลือกใช้เพนียด นะครับก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืม กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับทั้ง2ช่อง ของผม นะครับแล้วก็ ทาง Facebook นะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมกลุ่ม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ